สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดแกะอะไรกันนะคะ ก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็มีเพลงบรรยากาศ อ๋ออันนี้ม้วนกันอะ เราไปกฟผ.มาเราไม่ได้ถ่ายคลิป ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนคือของเยอะมากเลยอะ มีสกุชชี่ด้วยนะ เราเคยให้ดูไปแล้วเนาะ เออแล้วก็ อันเนี้ยมันจะเป็นกรรไกร นี่กรรไกรคุณภาพตัดกระดาษได้อย่างเดียว อันนี้เป็นสีค่ะ มี ยางลบกบเหลาแล้วก็ดินสอนะคะ โดมิโนค่ะ ให้ไปดูคร่าวๆดีกว่านะ อ๋อร่มชูชีพค่ะถุงขาดแล้วก็ถุง พอตัว เป็น กระปุกค่ะ นี่หนูได้สร้อยทองมาพ่อ เป็นทองปลอม ไปดูดิ ทองปลอมอ่ะ ทำไมฉันได้ทอง นี่คือทองปลอมนะคะ ที่เอาไว้หลอกเด็ก ความจริงเรามีเยอะกว่านี้แล้วให้เพื่อนไป ไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกแหวนของกากอะไรแบบเนี้ย เนี่ย กากมาก อ๋อ นี่กุญแจ master key นะ ก็มีแค่นี้แหละ มารีวิวกันแค่นี้ไม่มีอะไร แต่เดี๋ยวเรามา เราจะมาแกะรีวิวกันในตอนต่อไป กดติดตามด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ